สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแอน แฟมิลี่นะคะ สู้ๆครับ เราสายบุญขอบคุณมากครับ ค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ นี่นะคะ ภาพบรรยากาศยามเช้าๆ Morning เอ็ม
สวัสดีครับพี่แอนครับ
ครับ วันนี้กลับกี่โมง
เดี๋ยวนี่แหละรอส่งทีมคณะไป
ครับ วันนี้เอ็มกลับนะครับ ไม่ได้ไปนะครับผม
ครับเสียดายมากเลยสนุกมากเมื่อวานนี้
ฮะ โอ้
วันนี้เสียดายไม่ได้ไป
<laughs> เนาะ
อยากไปเนาะ
เสียดายมาก3 คลิปไม่ได้ <laughs> อะไรนะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดก็คงได้ไปครับ ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันหยุด
เฮ้ยเฮ้ย
ก็คงได้ไปด้วย
บอกเลย บอกเลย บอกว่าหยุด
สำคัญสำคัญ
อ๋อสำคัญ เอาหน้าที่ก่อน
ครับ
เนาะ ค่ะ ก็ให้กำลังใจน้องเอ็มเนาะนะคะ
มาแล้วพี่แอน
ครับ
สายลุยสายลุย ลองหากันแล้ว
ฮะ โทรหาเอ็มตั้งหลายรอบไม่ตื่นเลย เอ็มไม่เห็น <laughs> ลุกเลย
เราก็มารอแล้ว
ฮะ
เราก็มารอ
ใช่ใช่ใช่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ รอนะ มารอลุงนะคะ เพราะลุงยังไม่ตื่น นะคะ สวัสดีค่ะพ่อพงษ์พ่อพงษ์ไปไหมวันนี้ พ่อพงษ์ไปนะคะพ่อพงษ์ใส่เสื้อแล้วพ่อ morning ค่ะ นะคะ พี่มณีสวัสดีค่ะ เอ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้ ไปเถอะ ไปนะคะจ้ะ วันนี้ก็แม่ดาก็ใส่เสื้อเขียวแล้วนะคะ ก็น่าจะไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้แม่ดารีบตื่นแต่เช้า
นี่ค่ะ รีบตื่นเลยเช้านะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้า สวัสดีค่ะน้องวัน สวัสดีค่ะพี่สมัยบิ๊ก สวัสดีค่ะ พี่วรรณา สวัสดีค่ะตอนเช้า น้องแอนกดไลค์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าใครดูน้อง เจ้าเอ็มตื่นยังเนาะ นะคะ ปลุกเอ็มหน่อยเร็ว FC ทุกคน ปลุกเอ็มหน่อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจะ มา ทำความสะอาดตรงนี้ก่อนเนาะนะคะ เนี่ยค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ วันนี้เอาขาตั้งกล้องอันเล็กไปนะคะ ไม่ได้เอาอันใหญ่ไปเนาะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำไมรู้อ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาดตรงนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะ ไว้ตรงนี้นะ